สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้สัมภาษณ์ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้กินนกหวีดมาหรือเปล่าจ๊ะนะฮะดูทางกรี๊ดเละเทะทีเดียวเชียวอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันแบบว่าชิลๆสบายๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้พักเบรกก่อนเพราะว่าร้องเพลงกันไปแบบคนละเพลงเต็มๆดูน่าจะเหนื่อยมากเลยนะ
อ่ะโอเค นะคะเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้ทั้งเจ็ดคนนะคะ
นั่งเชิญเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
นั่งเบียดเบียดกันนะคะ
อ่า ในขณะที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงด้านหน้ายังว่างอยู่นะครับเสริมมาได้นิดนึงนะครับ เหมือนเราเป็นเขตทหารไงก็ไม่รู้นะเหมือนพอมีโดนกั้นไว้ก็มีใครกล้าเข้ากันเลยอ่ะตรงนั้นจะไม่ทำอะไรครับเอาไว้นั่งกินข้าวกันใช่ไหมตรงนั้นนั่นน่ะ ฮะ ครับไว้ไว้ทำใจขอบคุณมากนะครับหน้าตาไม่น่าเล่นมุกแล้วเนี่ย อ่ะโอเคพร้อมแล้วนะครับกับในส่วนของทั้งเจ็ดคนเลยนะครับที่วันนี้มาจากบ้าน
ค่ะ
เอ เอฟ หก นะครับก่อนอื่นก็
ใช่แล้วค่ะ แนะนำตัวทีละคนเลย
ให้แนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันใครเป็นใครอย่างไรอย่างอย่างไรบ้างนะครับเราจะแนะนำตัวไม่
ค่ะ
ก็ก็แอบก่อนเลยอ่ะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแทปปี้ เอ เอฟ หก ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ อี เอ เอฟ หก ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกนิก เอ เอฟ หก ค่ะ
ตลอดเลยนะ
ตลอดเลย พอแล้วไปคนอื่นบ้าง
สวัสดีค่ะแอน เอ เอฟ หก ค่ะ
อ่า
สวัสดีครับกรีน เอ เอฟ หกครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอิน เอ เอฟ หกครับผม
สวัสดีค่ะ นิวซี่ เอ เอฟ หก ค่ะ
อ่า
เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดนี่พอๆกันทุกคนเลย
ใช่แล้วนะครับครบถ้วนกระบวนความกันไปกับการแนะนำตัวนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับคงจะต้องมาพูดคุยกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะหวังว่าหลายๆคนที่ตอนนี้ออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าแฟนคลับเนี่ยก็ยังคงน่ารัก
นะคะ ค่ะ ยังติดตาม
ตามติดไปทุกที่
ค่ะ
เลยนะฮะแล้วก็อยากเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับพวกนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยยังตามทุกคนไปทุกๆที่อยู่หรือเปล่า ครับครับใครดีใครดีใครดีอ่ะแฮปปี้ครับ
ค่ะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน
อ่าฮะ
ดีอยู่แล้วค่ะ ก็คือไปไปที่ไหนก็จะเห็นทุกๆคน
ตามมาตลอดตามมาให้กำลังใจกันตามมาช่วยกันร้องเพลง
ตามมาตลอดใช่มาให้กำลังใจใช่ ใช่ค่ะน่ารักมากๆแล้วก็คือบางทีเนี่ยตื่นก่อนเรา
อืม
ใช่แล้วกลับทีหลังเรา
อืม อื
ด้วย
ม
เป็นความเสียสละมากๆ
เพราะว่า ชี้ชี้คือโหเสียงไมค์อันนี้ดังมากเลย คือเราพูดมาแล้วตกใจเลยคือคือชี้ตัวได้เลยครับว่าผู้ไหนจะเจอกันแบบเจอกันบ่อยๆเลย
ครับ ไอ้ชี้ตัวนี่เหมือนผู้ร้ายนะ เหมือนผู้ร้ายนะชี้ตัว
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ะอะไรไหนไหนลองชี้ดิครับคนไหนที่แบบว่าตามกันติดตลอด
เออเออเจอบ่อย
ไม่
เลย
เลย
ไม่ต้องชี้ดีกว่าให้ยกมือดีกว่าใครเป็นแฟนคลับ เอ เอฟ หกบ้างอ่ะ
ไหนใครที่ไปกับเอบอกทุกทุกที่เลยครับยกมือหน่อยเร็ว
ทุกที่เลยใครคะ
เอาขอเสียงดีกว่าแล้ว
อ่ะเร็ว
นี่ครับทุกคนจริง
น่ารักนะดูแบบอบอุ่นเป็นกันเองอย่างนี้
จริงๆแล้ว
ครับ
เนาะ
จริงๆแล้วนอกเหนือจากแฟนคลับของแบบแต่ละคนเองเนี่ยคือ
ค่ะ
อ่าฮะ
อย่างพวกเราก็จะจำหน้าแฟนคลับของเพื่อนได้ด้วยเพราะว่าเราจะเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็คือแบบคุณหน้าคุณตาแล้วจะพอจะ
เพราะว่าเวลาเวลาเวลาที่เวลาพี่พี่ให้ให้ขนมขนมนมเนยคนอื่นก็คือมันก็จะเสร็จกิจแล้วคนอื่นเหมือนกัน ก็คือ ขอบคุณทุกคนมากไม่ใช่
เนาะเรียกว่าแบบว่าอิ่มด้วยอย่างนี้ นะคะ
ประมาณให้หนึ่งถุงแต่อร่อยทั้งสิบสองคน
เออดี
ดีมากเลยนะครับ
นะคะอย่างนี้อยากทราบว่าสมมติว่างานในกรุงเทพอย่างเงี้ยพวกว่าพี่ๆแฟนคลับน้องๆแฟนคลับก็ตามไปแล้วถ้าเป็นต่างจังหวัดที่ไปทัวร์กันสี่ภาคนี้ไปไหมคะ
ไปครับ
ไปค่ะ
ไปเนาะอยาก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 ให้เล่าถึงความสนุกที่ได้ไปทัวร์สี่ภาคมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ความสนุกสำหรับสี่ภาคนะคะ คือพวกเราเต็มที่กับคอนเสิร์ตมากค่ะ แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยสนุกสนานกันมากเลย ทุกๆภาคเลย แล้วก็มีที่ภาคใต้ด้วยใช่ไหมคะเฮีย สุด
ที่เราประทับใจมากก็คือเวลาเล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
ในฮอลล์ใช่ไหมครับมันจะมีการแปรขบวนป้ายไฟอยู่หลัง
แปะแปะขบวน
อยู่อยู่ โอ้โหวิ่งคือวิ่งรอบเลยคือจะป้ายใหญ่ๆก็จะวิ่ง
มีแฟนขบวนด้วย
อ่าฮะ
ไปวิ่งมาอยู่ข้างหลังอันนั้นสนุกสนุกว่าเรายืนอยู่เราถึงจะป้ายคือมันเป็นมหกรรมป้ายไฟแห่งชาติมากเวลามีคอนเสิร์ตแต่ละที
มากับป้ายไฟ จะเป็นงานเอ็กซ์โปได้เลยว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือบรรดาแฟนคลับเขาจะแปลขบวนกันเองเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือแบบว่าวิ่งวิ่งเป็นตัวหนังสือ ดึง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 แล้วไปไปมา
อย่างนี้ก็ต้องมีนัดซ้อมนะ
ฮะ
เนอะต้องมีนัดซ้อมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ไม่รู้ว่ามีอะไรตอบ
มีมีแอนแอนแอนแอบได้ยินแฟนคลับตัวเองบอกว่าเดี๋ยวไปซ้อม วิ่งป้ายไฟก่อน
ซ้อม ซ้อมวิ่งป้ายไฟ
แล้วแล้วตอนที่เราร้องเพลงอยู่เพลงมันซึ้งมากแบบนึกออกไหมคะเราก็ทำอารมณ์นิดนึงแต่ป้ายไฟสนุกสนานแบบ
อ่า
ก็ดีค่ะ
ดูรบกวนฝากบอกแฟนคือแอนเนี่ยเขาบอกแฟนคลับว่าดูอารมณ์นิดนึงนะ
ไม่แต่น่ารักนะดูดิดีสนุกดีนะอย่างนี้
เพลงอย่างช้าเลย เพลงอย่างช้าเลยโอ้ป้ายไฟสนุกกันเองสนุกมามาดูคอนเสิร์ตหรือไปแข่งโอลิมปิกกันครับนะไปเชียร์กีฬาอะไรนะ ฮะฮะ วิ่งแก้บนเพื่อ เพื่อศิลปินโอ้โห
น่ารักเนาะ
สุดยอดเลยนะครับเนี่ยเอาร่วมแฟนพันธุ์แท้ไป
ก็
โอ้
อยากจะบอกว่าแฟนคลับ เอ เอส เนี่ยเป็นคนที่
วิ่ง
มีหัวหัวทางศิลปะเยอะมากๆ
วิ่งวิ่งวิ่งแก้ตะบนเหรอเราวิ่งแก้ล่างบ้างป่ะ
นั่น
ปกติอ่ะ
ผมก็จะเล่นนะแต่ผมก็ไม่กล้า
คือคนคนคนข้างๆผมเขาสะกิดวิ่งแก้ล่างแก้
อ๋อ
ที่เราที่เราจะพูดถึงแฟนคลับคือแฟนคลับเนี่ยจะค่อนข้างมีหัวทางด้านศิลปะมากเพราะนอกจากป้ายไฟเนี่ยซุ้มเซิมอะไรเนี่ยคือเขาจะแบบออกแบบแล้ว
ค่ะ
create มาเพื่อพวกเราแต่ละคนแบบว่าตาม
อืม
character ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบว่าแต่ละที่แต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ่อลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยบางที่ก็แบบมีเอาแบบ
ค่ะ ค่ะ เออ
เอ็ม วี มาเปิดมีมัสคอตมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเขาเรียกว่ามีแบบเซอร์ไพรส์ไง
มีมัสคอตด้วย
เออ นี่อลัง
มัสคอตเป็นตัวอะไรอ่ะ แพนด้าอ๋ออันนี้ต้องอยู่ภาคใต้แน่เลยใช่ไหม มาอยู่มาฮะ
คือคือต้องบอกก่อนว่าค่ะ
อยู่กรุงเทพ ฮะแพนด้ามาอยู่กรุงเทพด้วยเหรอลินปิงมาแล้วเหรอมากรุงเทพแล้วเหรอจริงดินี่แน่เลยใช่ไหมเนี่ยตาดำดำ หล่อเล่น
ขอขอบอกนิดนึงค่ะคือ
ครับผม
ซุ้มที่เห็นอยู่ข้างหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือซุ้มที่แฟนคลับจัดให้นี่คือเราคิดว่าออกงานอีเวนต์แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเตรียมตัวพร้อมมากครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนอะก็เรียกว่าเรียกได้ว่าแบบว่าประทับใจนะเป็นความอีกหนึ่งความประทับใจที่แบบเออแฟนคลับทำให้พวกเราอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ลายลายเสื้อลายสกรีนเสื้อเข็มกลัดอุปกรณ์
ค่ะ
accessory ต่างๆคือเขาแบบจัดหามาเป็นเลซ่งเลซิ่นทำแบบเออมีความความรู้ความสามารถเยอะมากทางด้านนี้ค่ะ
เออ นะคะแล้ววันนี้
ขายได้
วันนี้มาเจ็ดคนแล้วเพื่อนๆที่เหลือหายไปไหนกันคะ
ก็พวกเรามีงานครับติดงานที่อื่นกันก็มีพวกนี้คือพวกพวกที่ไม่มีอ่ะไม่ใช่
อืม
เฮ้ย ก็เนี่ยแหละมาทำงาน
เป็นเป็นเป็นคนที่คิวว่างครับที่คิวคิววันนี้ว่างอยู่คืออย่างอย่างเวลาพวกนั้นที่เพื่อนๆที่เหลือที่งานคือเหมือนว่าเป็นงานที่แบบเขา
ค่ะ
แบบมีมีคิวมานานแล้วอะไรเงี้ยมาไม่ได้ใช่เดี๋ยวพวกนะพวกนะคุณที่อยากได้ยินเสียงนิวตี้อ่ะนั่งเฉยมานาน
ครับ
ฮะคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะอ๋อเหรอคะ
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนิวตี้ครับเพิ่งมาครับ ก็ไปได้เนาะ
ไปแซวเขาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้นิวตี้พูดถึงอัลบั้มนี้ดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
อ่ะลองพูดถึงเพลงของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับตัวเองร้องเพลงอะไรแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณนะคะนิวตี้
เมื่อกี้ได้ยินบอกว่าเพลงเพราะค่ะขอบคุณมาก รักมากก็สำหรับเพลงนิวนะคะชื่อเพลงรู้หรือเปล่าค่ะตอนนี้ก็กำลังจะโปรโมทเป็นเอ่อ
ค่ะ
เอ็ม วี ออกมานะคะก็คอยติดตามกันละกันแล้วก็อัลบั้มเดวิตอม เอ็กซ์ หกอัลบั้มเนี่ยก็ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นด้วยในเดือนหน้า
มีใครรู้ชื่อคอนเสิร์ตไหมไม่มีอ่ะรู้คนเดียว นะ
ไม่เขาเขียนเป็นคน
รู้รู้
เอเอฟหกเดบิวตอง
ตั้งชื่อคอนเสิร์ตเอง
ต้อง
present Café de l'Amour
present คาเฟ่เลิฟโอ้ย
ฮะฮะฮะ
คาเฟ่เดลามู
เอา เอ เอฟ หกเดบิวตองครับ present Café de l'Amour
เดบูตอง present คาเฟ่เดลามู
คาเฟ่เดลามูนคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต วันที่สิบสาม มีนาคมครับที่ธันเดอร์โดม
สิบสาม
ก็
มีนาคมทันเดอร์โดม
ใช่สิบสามมีนาคมครับที่ธันเดอร์โดมแล้ว มีรอบเดียวเท่านั้น มีมีรอบเดียวเท่านั้นเปิดเปิดคาเฟ่ให้ทุกคนไปนั่งชิลกันรอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
คือเป็นบรรยากาศแบบชิลๆสบายๆเลย
เป็นบรรยากาศแบบเป็นบรรยากาศแบบคาเฟ่คาอ่าเขาเรียกว่าอะไรคาเฟ่แห่งรัก
ครับโอ้
เน่
ยคาเฟ่แห่งรักนะครับงั้นผมไปไม่ได้ผมไม่มีความรัก
ใช่แล้ว
ว้ายจริงเหรอ
นิดนึงเก็บไว้บ้างไว้ต้อง
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงซิงเกิลของแต่ละคนดีกว่าเนาะ
อ่าแต่ละคนดีกว่า